ทางด้านนายอำเภอบางละมุงค่ะก็ได้สนธิกำลังฝ่ายปกครองตำรวจบุกตรวจค้นพระสงฆ์ในพื้นที่พบซุกซ่อนยาบ้าและก็ยาไอซ์จำนวนมากทั้งที่บ้านพักแล้วก็กุฏิวัดค่ะ นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงค่ะก็ได้เปิดเผยว่าได้รับแจ้ง เบาะแสผ่านไลน์หักดิบบางละมุงนะคะว่ามีพระสงฆ์พัวพันยาเสพติดในพื้นที่จึงได้สั่งการค่ะนำกำลังลงตรวจสอบบ้านพักในซอยเทศบาลหนึ่งห้วยใหญ่ ยี่สิบเจ็ด พบของกลางยาบ้า สี่ร้อยเก้าสิบสอง เม็ด ยาไอซ์ เจ็ดสิบสอง กรัม และอุปกรณ์การเสพซุกซ่อนอยู่ในถังสังฆทานค่ะ ก่อนที่จะขยายผลตรวจค้นกุฏิวัดดังในพื้นที่นะคะ พบยาบ้าเพิ่มอีก ยี่สิบเก้า เม็ด ซ่อนอยู่ในไมโครเวฟ พระสงฆ์รูปดังกล่าวนะคะ ก็รับสารภาพว่าเก็บยามาจำหน่ายต่อให้วัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ เจ้าหน้าที่จึงให้ลาสิกขาแล้วก็ควบคุมตัวส่งดำเนินคดี พร้อมกับฝากประชาชนแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้นะคะ ผ่านไลน์หักดิบบางละมุง เพื่อช่วยกันคืนชุมชนสีขาว และจากกรณีของนายเขมอุดมหรือว่าบัมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พ่อค้ากัญชาพัทยาค่ะ ได้เข้าแจ้งความอ้างว่าถูกตำรวจทางหลวงสี่นาย ตั้งด่านรีดไถเงินกว่า สามหมื่น บาท พร้อมกับล็อกกุญแจมือแล้วก็ทำร้ายร่างกาย ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันนะคะ คำให้การต่อชุดสืบสวนสภ.บางละมุงว่าจะเอาผิดจนถึงที่สุด ระหว่างสอบปากคำค่ะก็กลับมีบุคคลพยายามเข้ามาขอเคลียร์คดี ท่ามกลางสื่อแล้วก็เจ้าหน้าที่สร้างความฮือฮาในห้องสอบสวนนะคะ ผู้เสียหายปฏิเสธไม่ยอมเจรจา ต่อมาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ พบว่ามีการตั้งด่านจริงในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองครึ่ง แต่ไม่สามารถจับภาพขณะเกิดเหตุได้นะคะ เพราะอยู่นอกมุมกล้อง ทั้งนี้ค่ะตำรวจอยู่ระหว่างการขอภาพจากศูนย์ ซี ซี ที วี มอเตอร์เวย์พัทยา เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ในขณะเดียวกันนะคะ พนักงานสอบสวนก็เตรียมทำหนังสือถึงต้นสังกัดตำรวจทางหลวง เรียกรายชื่อผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในคืนดังกล่าวมาสอบสวนค่ะ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนชาวบ้านซอยนาจอมเทียน สิบสี่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ได้รวมตัวกันร้องเรียนผ่านสื่อ หลังจากได้รับความเดือดร้อนจากร้านขายกัญชาที่เปิดให้บริการทุกวัน ส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งเข้าบ้านเรือนตลอดทั้งปีค่ะ กระทบกว่า ยี่สิบ ครัวเรือน โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องการอากาศบริสุทธิ์นายธนงศักดิ์ดาวเรืองอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเล่าให้ฟังนะคะว่าแม้เคยแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหลายครั้ง แต่ปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไข กลิ่นกัญชายังคงลอยเข้ามาในบ้านทุกวัน ขณะที่นางละอองดาวยิ่งเจริญอายุ สี่สิบสี่ ปีระบุว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีอำนาจสั่งปิดร้าน ทำได้เพียงออกใบอนุญาตเท่านั้น จึงอยากจะให้เจ้าของร้านหาทางแก้ไขระบบไม่ให้กลิ่นรบกวน ด้านของนางเรนูประกอบธรรมอายุ หกสิบสอง ปีเป็นผู้ป่วยมะเร็งยอมรับนะคะว่ากลิ่นกัญชาทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติและอยากจะให้หน่วยงานเร่งตรวจสอบกันอย่างจริงจังชาวบ้านย้ำค่ะว่าขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักและวอนให้ภาครัฐเร่งหาแนวทางแก้ไขโดยด่วนเพื่อความสงบสุขของชุมชน ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะพ่อแม่จำนวนมากนะคะก็เริ่มเป็นห่วงหลังเห็นลูกๆใช้เงินค่าขนมไปหยอดตู้คีบตุ๊กตากลับบ้านมือเปล่าแทบทุกครั้งสะท้อนถึงปัญหาตู้คีบที่กำลังระบาดในพื้นที่โดยเฉพาะบางละมุงค่ะที่มีวางเกลื่อนเมืองทางที่บิ๊กมหาดไทยเพิ่งร่อนหนังสือสั่งกวาดล้างทั่วประเทศตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนแต่ก็กลับถูกเมินเฉยอย่างไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่บางแห่งนะคะอย่างเช่นอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีกลับพบว่าหน่วยงานท้องถิ่นเกียร์ว่างไม่เร่งดำเนินการตามคำสั่งทำให้ผู้ปกครองกังวลใจค่ะว่าลูกหลานจะตกเป็นเหยื่อการพนันแฝงที่ซ่อนอยู่หลังตู้คีบตุ๊กตาเหล่านี้
ส่วนด้านเมืองพัทยาค่ะก็เร่งจัดระเบียบชายหาดหลังพบกลุ่มคนเร่ร่อนปักหลักพักอาศัยนะคะสร้างความกังวลด้านความปลอดภัยนางสาวทิติพันธ์เพชรตระกูลรองนายกเมืองพัทยาค่ะก็ได้นำทีมลงพื้นที่ตรวจสอบพบกับหญิงวัย สามสิบห้า ปีนะคะพาลูกๆมานอนกลางหาดติดต่อกันหลายคืนทั้งที่เคยถูกส่งกลับครอบครัวแล้วทางเจ้าหน้าที่จึงตักเตือนแล้วก็ประสานให้กลับไปพักอาศัยที่บ้านในขณะเดียวกันค่ะก็ยังพบชายสองหญิงสองรวมสี่รายนะคะมีสารเสพติดหลายชนิดแล้วก็อุปกรณ์การเสพติดตัวบางรายนะคะรับสารภาพว่าเสพจริงจึงถูกควบคุมตัวส่งสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกฎหมายที่ผ่านมาค่ะเมืองพัทยาก็ได้กวาดล้างคนเร่ร่อนหลายครั้งพร้อมกับบันทึกข้อมูลเพื่อเฝ้าติดตามหากพบกลับมาก่อปัญหาอีกโดยหวังยกระดับภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมริมชายหาดที่อาจส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวค่ะ